สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยแม่จ๋า
วันนี้พี่หมีจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ เด็กๆพร้อมแล้วตามพี่หมีไปเลยค่ะ กิจกรรมประดิษฐ์ดอกมะลิบาน เด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยเด็กๆหยิบใบงานที่คุณครูแจกให้เด็กๆไปแล้วขึ้นมาค่ะ แล้วก็กรรไกร กาว แล้วก็สีค่ะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถตกแต่งตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อเด็กระบายสีเสร็จแล้ว เด็กๆหยิบกรรไกรขึ้นมาตัดตามขอบรูปของดอกไม้ได้เลยนะคะ ในขณะที่เด็กๆตัดนั้น ต้องมีผู้ปกครองคอยดูและแนะนำอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เด็กๆค่อยๆตัดระวังมือตัวเองด้วยนะ ขั้นตอนนี้ให้เด็กๆใช้กาวทาตรงกลางของดอกไม้นะคะ แล้วนำอีกดอกมาแปะไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วให้เด็กๆพับกลีบดอกไม้ทีละกลีบนะคะ โดยเริ่มจากดอกข้างบนก่อนนะคะ แล้วค่อยพับดอกข้างล่างนะ พอเด็กๆพับเสร็จแล้วจะออกมาเหมือนในรูปเลยค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆนำดอกมะลิไปมอบให้คุณแม่ได้เลยนะคะ แล้วให้คุณแม่ลองลอยในน้ำดูนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เด็กๆได้เรียนรู้ขั้นตอนการประดิษฐ์ดอกมะลิบานกับพี่หมีไปแล้ว มาดูภารกิจวันนี้กันค่ะ คุณครูฝ้ายจะให้เด็กๆสังเกตดอกมะลิ เมื่อนำไปลอยบนผิวน้ำแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับดอกมะลิกันนะ อ่า เด็กๆคนไหนที่ทราบคำตอบแล้ว ส่งคลิปวิดีโอคำตอบ ลงในไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราได้เลยนะคะ คุณครูฝ้ายรอฟังคำตอบจากเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝ้ายและพี่หมีขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ